NerdReview
ควิก รีวิวเร็วๆไวกับนัดด้านะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวหนังเรื่องนี้นะฮะ แต่ผมมารีวิวหนังของคนคนนี้ครับ เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับภาพยนตร์ Karate Kid Legends ก็คือเป็นภาพยนตร์ที่อยู่ในแฟรนไชส์ของ Karate Kid นะครับ ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นกีฬานะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะมีอายุพอสมควรเลยแหละนะครับ ประมาณ 30 กว่าปีแล้วล่ะนะครับ ความจริงผมได้มีการทำรีวิวก่อนหน้านี้ก็คือ Cobra Kai นะครับ ซึ่ง Cobra Kai เนี่ยก็คือเรื่องราวที่อยู่ในแฟรนไชส์เดียวกันนั่นแหละ ถือได้ว่ามันเป็นการผนวกเอาทั้งส่วนของ Karate Kid ที่เป็นฉบับเฉินหลง แสดงนำกับจาเดนสมิธนะฮะ มาเจอกันกับ Cobra Kai นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของดานิเอล ลารุโซตัวละครของ ralph macchio นะครับผม ซึ่งก็จะพามาเจอกันในเรื่องราว Karate Kid Legends นะครับ ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของหลี่ฟงนะครับ เด็กหนุ่มนะครับ จากบ้านจากเมืองจีนนะครับ มาอยู่นิวยอร์กกับครอบครัวนะครับ ก็ต้องปรับตัวแหละ ปรับตัวให้เข้ากับอเมริกา แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมที่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เขาก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่มีพื้นฐานของการเป็นกังฟูมาก่อนนะครับ คนที่เคี่ยวกำสอนมาก็คือมิสเตอร์ฮันตัวละครของ jackie chan นั่นแหละ ในเมื่อเขาปูมาแล้วว่าเขามีพื้นฐานในการเป็นกังฟู เขาย่อมจะสามารถฝึกฝนต่อยอดไปสู่การเป็นคาราเต้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วด้วยเหตุจำเป็นนะฮะ ก็นำให้เขาไปสู่การ competition นะครับ ซึ่ง competition นี้ก็เป็น challenge สำหรับตัวเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินรางวัลรวมถึงเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องของความรู้สึกที่เขาต้องการเอาชนะให้ได้นะครับ กับ Karate Kid Legends เนี่ยจะถามว่าคาดหวังไหม ด้วยความที่ผมเองเป็นคนที่ติดตามดู Cobra Kai นะครับแล้วก็ชื่นชอบมันมาก ๆ เลย แล้วก็คาดหวังอยู่หน่อย ๆ ว่าการที่เขาดึงตัวละคร Daniel LaRusso กลับมาในภาพยนตร์ Karate Kid อีกครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วขณะเดียวกันตัวละครมิสเตอร์ฮานของเฉินหลงที่กลับมาใน Karate Kid เช่นเดียวกันเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่มันน่าสนใจเนาะพล็อตในการที่จับเอาคนจาก 2 วัฒนธรรมอะไรเงี้ยมาทำงานร่วมกันนะครับเป็น coaching ให้กับเด็กคนหนึ่งที่ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถามว่าโดยทางพล็อตนะมัน cliché ไหมมัน cliché อยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่ติดตามดูไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัย Karate Kid ยันมาถึง Cobra Kai นะฮะมันก็เป็นประมาณนี้แหละเด็กคนหนึ่งที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง อาจจะต้องผ่านการล้มลุกคลุกคลานนู่นนี่นั่นโดนบุลลี่ก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็พิสูจน์ตัวเองจนถึงจุดที่แน่นอนเราพูดเหมือนจะ spoil แต่มันก็คือมันต้องมีการแสดงออกในด้านของความ success นั่นแหละนะครับในแง่ของความรู้จักตัวละครฮานซึ่งเอาจริงๆผมว่าอันเนี้ยมีข้อขัดอยู่นิดนึงตรงที่ว่าผมว่าตัวละครนี้เหมือนมันไม่ continue กับมิสเตอร์ฮานใน Karate Kid ที่เป็นก่อนหน้านี้แล้วพูดง่ายๆคือหนังมันแทบจะไม่ได้mention เรื่องราวในจังหวะเวลานั้นที่เขาผ่านมาเลยด้วยซ้ำมาเล่าเรื่องราวผ่านมาอีก 10 กว่าปีเนี่ยอันนี้มันประหลาดไปหน่อยนะครับอ่ะแต่ตรงนั้นพักไว้ก่อนแล้วกันแล้วเราเอาสิ่งที่เป็นข้อดีของภาพยนตร์ภาคนี้นะฮะในแง่ของการ setting ตัวละครมาเจอกัน มันก็มีเคมีที่น่าสนใจแหละตัวในแง่ของตัวละครผมว่าโอเค ตัวละครเบนหวังนะฮะที่เป็นลี่ฟงเนี่ยถือว่า set up ตัวละครเด็กในทรงโมเดลเดียวกันกับเราดู Cobra Kai กันมาดู Karate Kid กันมา แต่สิ่งที่ผมจะมองว่าเป็นปัญหาข้อหลักๆ ผมว่าหนังมันคิดเยอะไปหน่อยเรื่องของการสร้างพล็อตซึ่งมันมี 2 จุดใหญ่ๆ คือต้องพูดอย่างนี้ว่าโดยโครงสร้างมันพูดถึงการเติบโตของเด็กคนหนึ่งอะถูกต้องแต่ขณะเดียวกันอะมันเหมือนการแบ่งพล็อตเอาไว้ 2 ฟากด้วยกันฟากที่ 1 คือฟากที่เหมือนกับตัวละครหลี่ฟงเนี่ยจะต้องไป เผชิญหน้าเหตุการณ์อีกการหนึ่งกับตัวละครอีกกลุ่มหนึ่งอันนั้นอ่ะคือเรามองในแง่พัฒนาการตัวละครมันก็พอมองเห็นแหละแต่มันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะรบกวนเส้นเรื่องหลักเนาะแทนที่มันจะเอาเวลาไปโฟกัสกับความมุ่งมั่นของตัวละครตัวละครหนึ่งเพื่อที่จะไปสู่การแข่งขันในช่วงท้ายเนี่ยผมว่ามันพาเราฉลับออกนอกเส้นทางไปแล้วก็พอตบกลับมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกๆอย่างมันดูรีบลนไปหมดอารมณ์ประมาณว่าเราไม่ได้ in-depth ไปกับการแข่งขันนี้ซะเท่าไหร่เราไม่ได้เห็นการฝึกฝนถามว่าเห็นไหมมันเห็นแต่มันเห็นได้ฝึกฝนระดับเข้มข้นไหมผมว่าอันนี้มันคือสิ่งที่มันขาดหายไปโดยเฉพาะคนที่ดู Cobra Kai ซีรีส์มาเนี่ยจะรู้สึกว่าทุกๆการแข่งขันเนี่ยมันมีการพยายามมันมีการต่อสู้มันมีการฝึกซ้อมที่มันค่อนข้างจะหนักคือทุกๆอย่างมันมีแพลตฟอร์มที่พยายามจะทำใกล้เคียงกับ Karate Kid ที่ผ่านมาแหละแต่สิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จคือมันมีหนึ่งกองเรื่องที่มันรบกวนเส้นทางหลักและพอมันกลับมาสู่เส้นทางหลักได้จริงๆมันกลายเป็นว่าหลังจากนั้นถูกเร่งมันถูก rush จนมันกลายเป็นว่าเราไม่ทันได้เสพการ coming of age ของเด็กคนหนึ่งอ่ะผมว่าอันนี้มันสิ่งที่มันขาดหายไปถึงแม้ว่าเบนหวังก็เป็นการแสดงที่มีเสน่ห์นะแต่พอทุกๆอย่างมันรีบแล้วคุณ set up พื้นฐานของตัวละครได้ไม่แน่นพออันนี้มันก็เป็นปัญหาและคราวนี้กลับมาพูดถึงตัวละครของเฉินหลงแล้วก็แดเนียล ลารุโซนะครับก็นี่แหละเป็นปัญหาที่ว่าพอกองเรื่องนึงมันถูกให้ความสำคัญมาระดับหนึ่งแล้วมันกลายเป็นว่าตัวละครแดเนียล ลารุโซกระโดดเข้ามาในเรื่องราวเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันปุ๊บปั๊บเกินไปแล้วก็ฝ้าของเฉินหลงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ผมเองก็เสียดายเหมือนกันในเมื่อคุณจะเอาเฉินหลงกลับเข้ามาใน Karate Kid ทั้งทีเนี่ยคือโอเคโดยน้ำหนักอะตัวละครมิสเตอร์ฮานเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าตัวละครของแดเนียล ลารุโซเนาะเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องพื้นหลังของตัวละครหลี่ฟงด้วยอะไรอย่างนี้แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าการใช้ฟังก์ชันของเฉินหลงในเรื่องราวเนี้ยเมื่อเทียบกันกับ The Karate Kid ที่เราดูเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยผมว่าอันนี้มันดูไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้นอะมันแค่ตัวละครมาพูดอะไรสักอย่างเพื่อแรงบันดาลใจหรือเพื่อทำให้ตัวละครคิดอะไรตกตะกอนอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าและขณะเดียวกันสิ่งที่เป็นข้อสำคัญที่ผมว่าหลายๆคนน่าเจอเหมือนกันก็คือความรู้สึกว่าฉากที่เป็นช่วงของการต่อสู้ martial art เนี่ยผมว่ามัน rushing มากๆอะ rushing จนเหมือนกับเราไม่ทันได้สัมผัสรายละเอียดของการต่อสู้โดยแต่ละศึกอะไม่ว่าจะเป็นช่วงระหว่างก่อนจะไปสู่ศึกชิงชนะเลิศหรือกระทั่งศึกชิงชนะเลิศที่คือคนละชั้นผมใช้คำว่าคนละชั้นกับตอนที่เราดู Cobra Kai มาเลยแหละนะครับโอเคถามว่าในแง่ของหนังอะมันพยายามจะเล่าให้มันมีความเป็นวัยรุ่นไหมมันจะมีความยุคสมัยที่มันเข้ากันกับยุคปัจจุบันไหมมันก็ใช่แหละนะฮะแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวละครคนจีนที่มาอยู่ในอเมริกาแล้วก็มีสิ่งต่างๆนานาคือมันเดาได้ไหมมันเดาได้แหละมัน cliché ไหมมัน cliché แหละแต่มันก็มีปมประเด็นที่ดีผมใช้คำนี้กันมันมีพื้นฐานอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากเอาใจช่วยตัวละครหลักเนาะแต่นั่นแหละพอทุกๆอย่างมันถูกขัดโดยประเด็นและมีเวลาไม่มากพอที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันเข้มข้นขนาดนั้นมันเลยทำให้สิ่งที่ผมรู้สึกกับ Karate Kid Legends เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่อิ่มโดยเฉพาะคนที่เพิ่งรู้สึกสนุกมากๆชอบมากๆกับ Cobra Kai เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าผิดหวังสิ่งเดียวที่ผมสมหวังก็คือการได้เห็นตัวละครหนึ่งจาก Cobra Kai มาร่วมในเรื่องราวนี้นะครับซึ่งผมจะไม่พูดแล้วกันว่าเป็นใครแต่เอาเป็นว่าผมว่าคุณน่าจะเดากันได้แหละถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ดู Cobra Kai จริงๆนะฮะ <laughs> อ่ะนี่คือสิ่งที่ผมจะพูดกับ Karate Kid Legends นะครับผมให้คะแนนทั้งหมด6เต็ม10ครับ
I was born in the struggle, born to survive.